อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างฝนตกไหม
ตกแรงมากเลย
มาเรียนกันยังไงคะนักเรียนมาเรียนกันยังไง
ขับมอเตอร์ไซค์มา มารถรับส่งค่ะ ใส่เสื้อกันฝน
ค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ มันเป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เรื่องข้อมูลส่วนตัวของเราก็คือ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นี้ก็คือเป็นการอธิบายข้อมูลส่วนตัวได้ว่า ไอ้ข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้าง ความปลอดภัยของการใช้ข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างนะคะอ่าครูจะให้นักเรียนตอบความคาดหวังของนักเรียนนะคะว่าอยากได้อะไรจากการเรียนวิชานี้นะคะ โอเค เดี๋ยวส่งเป็นลิงก์ให้นะคะนักเรียน ก็ ตอบได้เลยว่าความคาดหวังของนักเรียนคืออะไรที่จะได้จากการเรียนวิทยาการคำนวณวิชานี้ อ่านะคะเมื่อกี้ก็คือคุณครูให้นักเรียนไอเขียนความคาดหวังของนักเรียนนะคะว่าอยากได้อะไรจากวิชานี้นะคะก็มีนักเรียนบอกว่าอยากเรียนรู้วิธีการป้องกันข้อมูลส่วนตัวได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นจากที่เรียนรู้โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ มารู้จักข้อมูลส่วนตัวกันนะคะ ข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้าง ก็คือมีหนึ่งข้อมูลส่วนตัว สองก็คืออันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีอะไรบ้างคะนักเรียน
มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เลขบัญชีธนาคาร เบอร์โทรศัพท์ รูปถ่ายส่วนตัว ที่อยู่ค่ะ
โอเค สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัวที่แบบว่าห้ามเผยแพร่หรือว่าห้ามไปบอกใครให้รู้เลย เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายต่อตนเองได้นะคะ แล้วก็อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้าง ก็คือในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ อาจจะทำให้ผู้ไม่ไม่หวังดีวางแผนมาทำร้ายเรา หรือขโมยทรัพย์สินเราได้โดยบางครั้งการขโมยข้อมูลส่วนตัวอาจจะมาในหลายรูปแบบนะคะ เช่นตามในภาพนี้ก็คือ เป็นเหมือนแบบเหมือนบางคนใช่ไหมที่แบบว่า ไอ้ส่ง messenger มาหาเราแบบว่าเออคุณครูคุณคือผู้โชคดีได้รับเงินหนึ่งหมื่นบาทอะไรเงี้ยบางคนก็คือหลงเชื่อนะคะหลงเชื่อแล้วก็ไปกด ไปกดข้อความแล้วก็ทำให้แบบว่า อะไรนะเขาเอาข้อมูลส่วนตัวเราไปได้หรือบางบางคนมีเงินในบัญชีธนาคารก็คือโดนดูดออกไปหมดเลย ทั้งบัญชีนะคะ ในการใช้งานอุปกรณ์ ก็อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ในการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อาจทำให้ผู้ไม่หวังดีมาวางแผนทำลายข้อมูลเรา แล้วก็ก็คือแบบว่าอะไรนะทำลายชื่อเสียงโดยการปลอมข้อมูลปลอมบัตรประชาชนเราอะไรเงี้ย เอาไปกู้เงิน กู้เงินหรือว่าเอาไป ไปทำธุรกรรมต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เราก็เป็นผู้ที่ มีความผิดได้เหมือนกัน อ่าแล้วก็การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยก็คือหนึ่งข้อควรปฏิบัติมีอะไรบ้าง การปฏิบัติการดูแลรักษานะคะ หนึ่งปิดโปรแกรมทุกครั้งหลังไม่ใช้งานนะคะมีตามภาพนี้เลย อ่าใครปิดโปรแกรมไม่เป็นบ้างแบบใครเปิดคอมปุ๊บก็คือกดปิดเลยไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
สองก็คือศึกษาคู่มือการใช้งานให้เรียบร้อยนะคะเวลาจะใช้งานอะไรก็คือต้องอ่านให้เรียบร้อยบางคนอาจจะแบบว่าเออเคยใช้แล้ว อาจจะคิดว่ามันใช้เหมือนกันเพราะบางรุ่นอาจจะแตกต่างกันนะคะตรงนี้สำคัญมาก สามดาวน์โหลดข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ อย่างเว็บ Google อะไรอย่างเงี้ยได้ ข้อที่สี่ไม่นำอาหารและก็เครื่องดื่มมารับประทานขณะใช้งาน ห้าเปิดใช้งานซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัยนะคะตัวนี้ก็สำคัญ หกไม่เปิดปิดเครื่องบ่อยเกินตามความจำเป็นนะคะ มาแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆที่นักเรียนต้องรู้นะคะเดี๋ยวต่อไปครูจะให้นักเรียนเล่นเกมฝึกสมองก่อนที่จะเริ่มทำรายงานกันนะคะ อ่าเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมแบบทาย ทายทายสีอ่านสีนะคะนักเรียน อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเกมฝึกสมองนะคะนักเรียนก็คือมาแบบว่ามาทดสอบกันว่ามีใครเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่านะคะ ก็คือเป็นการตั้งสติให้ดีนะคะนักเรียนให้อ่านออกเสียงนะคะตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นการอ่านตัวหนังสือนะคะให้นักเรียนอ่านสีจากตัวหนังสือเอ้ยอ่านคำจากตัวหนังสือนะคะ พร้อมยัง
เหลือง ฟ้า ส้ม เขียว น้ำเงิน ส้ม ม่วง ฟ้า ม่วง ฟ้า ดำ ชมพู ขาว ดำ เขียว เขียว ฟ้า
อ่าโอเคนักเรียนไม่มีใครหลุดเลยนะคะเก่งทุกคนค่ะต่อไปอ่านสีในตัวหนังสือนะคะก็คือ แบบว่าสีสีอะไรในตัวหนังสือแต่ไม่ใช่อ่านไอ้หนังสือนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
แดง ส้ม
สีส้มนะคะนี่สีส้มนะคะนักเรียน
เหลือง แดง ฟ้า ม่วง ม่วง ม่วง
อันนี้สีน้ำเงินนะคะโปรเจคเตอร์อาจจะแบบว่า
เขียว แดง ม่วง ดำ เหลือง เขียว โอ๊ะ
แดง อันนี้มีหลุดแล้วอันนี้ไม่หลุดแล้ว
ส้ม ม่วง
อ่าโอเคเรียบร้อยนะคะก็คือนักเรียนมีสติกันทุกคนอาจจะมีหลุดนิดหน่อยเพราะว่าแบบว่า มันสับสนนะคะต่อไปจะให้นักเรียนทำรายงานนะคะ อ่าขอตัวแทนมาแจกรายงานให้นักเรียนค่ะ แจกรายงานให้เพื่อนๆนะคะ ให้เวลาทำรายงานห้านาทีนะคะนักเรียน อ่าเรียบร้อยกันแล้วนะคะนักเรียนต่อไปเราจะมาเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งรหัสเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงกับภาพไหนคะ
ภาพที่สอง
ภาพที่สองข้อสองรูปส่วนรูปถ่ายส่วนตัวตรงกับภาพไหนคะ
ภาพที่สาม
ถูกต้องค่ะสามทะเบียนบ้านหรือที่อยู่ตรงกับภาพที่เท่าไหร่
ภาพที่สี่
เก่งมากค่ะสี่หมายเลขโทรศัพท์ตรงกับภาพที่เท่าไหร่คะ
ภาพที่ห้า
ข้อที่ห้าสมุดบัญชีเงินฝากตรงกับภาพที่เท่าไหร่คะ
ภาพที่หก
และหกบัตรประจำตัวประชาชนตรงกับภาพที่เท่าไหร่คะ
ภาพที่หนึ่ง
ภาพที่หนึ่งโอเคได้ได้หกเต็มกันทุกคนเลยไหม
ไม่เต็มค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะเก่งกันทุกคนเลยแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ตามสิ่งที่นักเรียนคาดหวังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปนะคะการสรุปก็คือ ในในหน่วยการเรียนรู้นี้เป็นเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเรื่องข้อมูลส่วนตัวนะคะการที่เรา ข้อมูลส่วนตัวของเราเป็นสิ่งเป็นสิ่งส่วนตัวเออชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นสิ่งส่วนตัวคือห้ามนำไปเผยแพร่ ถ้าไม่จำเป็นหรือแบบว่าถ้าไม่ได้เข้าธนาคารหรือ หรือทำบัตรประชาชนหรือ หรือที่ไหนก็ตามที่ไม่ใช่หน่วยราชการก็คือห้ามนำไปเผยแพร่เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรืออะไรอย่างนี้ไม่สมควรไปบอกผู้อื่นนะคะโอเค ก็คือ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ